เอาโทรศัพท์ลงไป
ลงมาหา
อ้าว
ลง ลงมาหาหน่อยเร็ว
ไม่ดูบอกว่าเอาลูก
อ่ะลง
มาให้หน่อย
เอาอันไหนคะ
เอาลูกอม
ลูกอม
อมสีขาวๆมาให้หน่อย
ลูกอมสีขาวๆ อันไหนคะ อันนี้เหรอ
ไม่อยู่ห้าน่ะ
อันนี้เหรอ
ไม่อยู่ห้าน่ะไม่อยู่ไม่อยู่น่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
ให้หน่อย
ปีโป้เหรอ อืม จะนอนไหม ไม่นอน <laughs> รอนะครับ รอดูนะครับว่าแม่หมอนะครับ จะบอกหรือเปล่านะครับ รอดูว่าแม่หมอจะบอกวันนี้หรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวแม่หมอบอกว่าแม่หมอไม่นอนนะแม่หมอ กินปีโป้อย่างเงี้ยฮะ จากพี่วันสกรนะ
ไม่ใช่แม่หมอ
ไม่ น้องโฮมี่ไม่ใช่แม่หมอแต่เป็นพี่สาวแม่หมอนะฮะ <laughs> นะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศในช่วงบ่ายนะครับบ่ายๆนะครับ ก็ นั่งเล่นนะครับอยู่บ้านพี่สายบุญหลังจากที่นั่งกินส้มตำกันนะครับ ก็ขอบคุณพี่วันสกรนะครับที่ จัดให้ตามแม่หมอต้องการนะครับ ก็ปีโป้นะฮะแล้วก็มี ป๊อกกี้นะครับ แล้วก็มีโดโซนะฮะ ก็ได้ชมกันไปแล้วนะครับ คลิปที่มอบของแม่หมอนะฮะตอนนี้ก็เรานั่งรอแม่หมอนะครับ ว่าแม่หมอจะ ให้หรือเปล่านะครับวันนี้นะมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะให้หรือไม่ให้นะครับวันนี้ <laughs> นะฮะ
แก้วอยู่ไหน
นะฮะตอนนี้น้องแก้วนะฮะ
เล่นอยู่
แกบอกว่าขอเล่นโทรศัพท์หน่อย
กำลังกินนะฮะ ลงมาหาพี่
โทรศัพท์พ่อชาร์จอยู่บนพื้นไง
adisorn หน่อยเร็ว
ไม่เอาโทรศัพท์มาให้หน่อยได้หน่อย
อ้าว
ไม่ใช่เครื่องนี้คนละเครื่อง เครื่องบนพื้นไงลูก
วัน เดี๋ยวลงมาช้าพี่ adisorn กลับบ้านก่อนนะ
เนี่ยไหนเครื่องดำอ่ะ เออ
ไม่ได้ไหน
วัน แม่หมอ แม่หมอ
ยัง
ตอนนี้ก็นั่งรอแม่หมอนะครับ ตอนนี้อยู่กับท่ามกลางสายฝนนะฮะ
เราต้องรอ
คลิปนี้นะฮะรอนานนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเราไม่ไลฟ์สด เพราะว่าเราจะรอดูว่าแม่หมอจะให้ไม่ให้นะ เราก็เก็บไปเรื่อยๆนะ เก็บ
เมื่อวานไม่เข้าก็เลยไม่ใจเย็นๆแล้วนุกกี้มานี่โอเคใช่เลย
เมื่อวานไม่เข้านะพี่สายบุญบอกนะ มันต้องมีคนสื่อนะ
นะก็มีเซนส์ของเขาไง
adisorn ก็ ไม่มีเซนส์นะฮะแต่ถ้าเพื่อนจะให้นะ ก็มันจะมีวิธีการเย้าเอาหน่อยนึงนะฮะ
ได้
ก็รอดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองถามดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับผม adisorn sakonnakhon รายงานตัวนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เรานั่งรอแม่หมอ มานานมากนะครับ ตอนนี้แม่หมอยังไม่ตื่นเลยนะครับ ตั้งแต่ทานขนมไปนะฮะตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะฮะที่เรามาที่นี่นะครับ แล้วก็ทานปีโป้ไปนะฮะแม่หมอหลับยาวมากนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่ตื่นเลย ตอนนี้บ่าย3 โมงครึ่งแล้วนะครับ แม่หมอยังไม่ตื่นเลย ซึ่ง พอดีผมมีธุระนะครับ ก็ต้องไปทำธุระก่อนนะฮะวันนี้เลยยังไม่ได้ นะครับ ยังไม่ได้ ข้อมูลจากแม่หมอนะครับ ก็คงจะเป็น EP หน้านะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าพี่สายบุญจะแจ้งข่าวไปหรือเปล่านะครับว่า แม่หมอตื่นแล้วจะ บอกหรือเปล่านะครับ ถ้าแม่หมอบอกก็ตามนั้นนะ ถ้าแม่หมอไม่บอกก็วันนี้ก็ รอลุ้นกันพรุ่งนี้นะฮะ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ adisorn ก็ต้องไปทำธุระนะครับ พานุกกี้ไปทำธุระในเมืองสกลนครนะครับ วันนี้ก็มีภารกิจหน้าที่นะครับ ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะคลิปนี้นะฮะไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงจะบอก FC ว่าวันนี้ยังไม่ได้เลขนะแม่หมอยังไม่ตื่นนะฮะ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันช่วงเย็นๆนะครับ ถ้าเกิดพี่สายบุญไลฟ์สดนะฮะเดี๋ยวไปรอชมคลิปนะฮะ <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ กลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ